แล้วต้องล้างโอ้มันออกอยู่น้ำตาลมันติดเนี่ย
ของพวกนี้เขามีขายหมด หาง่ายลำก็
หา
ก็จะจำหน่ายออกกันแล้ว
อันนี้
แล้วก็ไหนต่อเพาะ
นี่หัวหารนี่ หัวหารไอ
มาไม่ต้องจับเอาถ้วยเอาไว้เลยถ้วยนี่นี่อะไรนี่
อ๋ออันนี้ลำลำเจ็ดเหรอ
หัวหารเออลำลำลำเจ็ดเจ็ดเจ็ดถ้วย เจ็ดขันอันนี้อันนี้เต็มเต็มหนึ่งขัน
นี่คืออะไร
อันนี้หัวหารหัวหารวัว
หัวอาหารโอ้ยเหมือนหัวอาหารปลาดุกเลยเนาะ
อืมเอาอาหารไออย่างละถ้วย
มันน่ากินว่ะ
ใส่ลงใส่ลง
น้ำตาล
เทหมดเลย
น้ำตาลใส่
หัวอาหารวัว กี่อันเนี้ย
อันนี้อย่างละถ้วย หัวหารวัว
คล้ายๆเหมือนปลาดุกเลยเนาะ
เออเหมือนเหมือนหัวหารหมู แต่ <laughs> แต่มันเม็ดใหญ่
เออ
เออมา มายกมัน <coughs> มาใส่ที่นี้เป็นกากน้ำตาล
เอาถ้วยหนึ่งละ
อืมถ้วยหนึ่ง
ซึมเลย
เอามาให้ภูมันตักเออนี่
เดี๋ยว
เนี่ย
เออ
เอาเนี่ยใส่ไปเลยใส่ไป
ไหน ว้าวว้าวว้าว
ใส่ไปอย่าให้มันหกนี่นั่นแหละ
โหย
อืม
กลิ่นมันออกเหมือนแบบ
น้ำตาลเลยแหละ
หวานหวานอ่ะ
เออหวานเลยแหละมันมีรสหวานไง
เออว่าเหมือนอะไรซีอิ๊วอ่ะ
เอ
เออเหมือนซีอิ๊วหวานอ่ะ
อ
คล้ายๆกันซีอิ๊วหวานเลยอ่ะ
ตักเต็มๆเลยใส่อันเดียวนะใส่อันนี้ทีนี้ทีนี้ใส่อันนี้อย่าให้หกเลยลูก เอออย่าให้มันหยด
เป็นอาหารวัวขุนเนาะ
อืมเทให้หมดเทให้หมด
แล้วแล้วไปทำไงต่อเนี่ยผสมอะไรต่อ
แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันให้มีน้ำนิดนึงแล้วก็ใส่ให้มันกินดูดจอดจอดจอดเลย
อ๋อผสม ผสมน้ำ
เออสมน้ำพูดเดี๋ยวมาล้าง เอาฝามาปิด
เอ็นภูมิลองชิมดิภูมิว่ามัน
หวานมีรสหวานเออ
มันเหมือนซีอิ๊วหวานอ่ะ
ไม่กิน เดี๋ยวอ้วก
ถ้าถ้าพวกนี้มันจะออก
เนี่ยมันเหมือน
ขมติดขมติดหวานนิดนึง
ใช่เหมือนซีอิ๊วหวานอ่ะ
เออพวกนี้ ขมติดหวาน
น้องแต่เลย จริงๆมันคิดคิดว่ามันเหมือนซีอิ๊วหวานนะ
มา ใช่ ซอส
ไว้ได้เนี่ยพอ
เอาเนี่ยก็เอามาล้างไง อื้อ โอ้มาล้างก่อน
ครูก็ป้ายปากกินไปด้วยสิ
โอ้ยมันหยดน่ะนะ
กินไหมเนี่ย
ล้างมือลงนั้นแหละ
ล้าง ล้างเลยล้างอันนี้ด้วย
อ่าวัวขุน คิดว่านะ
เดี๋ยวเผื่อที่เขาจะมาอยู่ที่นี่เขาจะได้ทุนมั้ง
ได้
เขามีทุนอยู่แล้วที่เลย
ไม่มีปัญหา
ต่อคนนี้ก็ได้นี่ ต่อต่อ
เขาไม่
โอ้นี่นะมือนี่นะขยำขยำลงไปนี่นะ
ไหนแล้ว
อ้าวไม่บอกล่ะ
โอ
น้องมัน้ยังล้างอยู่
ย
ใส่น้ำแล้วก็ขยำ
ใส่น้ำ
เออนี่นะนี่นี่จำไว้ได้ไหมเอาขอลงเลย
เฮ้ย
เอาแล้ว
ก็แย่ลงเลยนั่นนะ
ไม่ยากหรอกไอ้พวกนี้มันไม่ยากหรอกมันง่ายๆ
อืม
ขอให้มีวัตถุดิบ
นี่มันต้องหัดไว้ที่มันเป็น
อุ้ยแม่เห็นเลย
พวกนี้มันมีวัตถุดิบอย่างเดียวเลยทิศไม่ยากหรอกพวกนี้
อืม
แล้วต้องล้างโอ้มันออกอยู่น้ำตาลมันติดเนี่ย
ของพวกนี้เขามีขายหมด หาง่ายลำก็ซื้อตาม
หา
อย่าให้มันหกดิ
โรงสีได้
ไอ้แพงไม่ลำกับไอ้นี่
ไอ้กระสอบละนี่นะร้อยห้าสิบเนี่ย
เอามาใส่แบบทางนี้มันสิโอ้โหทางนู้น
กระสอบปุ๋ยร้อยหนึ่งร้อยห้า
เออ
ใส่อย่างเดียวเลยทีนี้
สิบบาท
กระสอบเนี่ย ร้อยห้าสิบ
อืม
พอมึงมึงหลานเจ้าเนี่ยเลี้ยว
แล้วไอไอหัวอาหารนะครับ
โอ้ยเป็นนั่น
หัวอาหารเขามาส่งเอง
ผสมมาส่งเอง
ลูกลูกเท่าไหร่
กับกากน้ำตาล เขามาส่งให้เองแล้วเขาก็ต้องหักเอา
อ๋อ
เอา เอายกไป
อันนี้ให้ตัวใด
คนให้มันคลุก
เอาข้างล่างขึ้นมาที่
คุกข้างล่างขึ้นมา
โน่โน่โน่เอาให้ตัวนึง
เอาหลบหลบหลบพี่หลบเพราะ
เอาชิดเข้าไปชิดเข้าไป
อ๋อ เสร็จแล้วก็เอาไปให้วัวกิน
อืม
เออ
ก็จะดูดดูดกิน
เอาลงเอาลงอีกน้ำอ่ะ เอาลงอีก
ดูคุกคุก
มันมันนั่นนะ
ได้หลักกะละมังหรือใส่หลักคือบ่หา
บอเอาอันนี้ให้มันกินเลยนี่มันกินบ่เพียนมันใส่กระมัง
อืมอันนี้มันดูดดี
เอาไปใช้ดีกว่านั้น เอาลง มันไม่เปียกอ้าวหกถิ่มแล้ว
คนให้ดีด้วยลูกอย่าให้หก
เดี๋ยวให้หกฟูค่อยๆขยุกขยุกลงค่อยๆ
เอาใส่อีกน้ำนะ
เดี๋ยวฟูมันก็เลี้ยงได้เนี่ย
อืม
สบายเลยเนี่ย
มันมันไม่หัด
ของง่ายๆเอง
มันไม่หัดมันก็ไม่เป็นเนี่ย
ของมันง่ายๆเองดีกว่าเลี้ยงนั่น
เฮาเฮาเวลาเฮาไปซื้อห้ำใส่บ่ได้เขาเอาเขาเขาไปเกี่ยว
เอายกขึ้ นยกขึ้นยกขึ้น เอาเอามันทั่วแล้วว่ะ ควานข้าง
จะว่าคน
คลุกจาง
ล่าง
เขาไว้ยัง
ดูให้มันละเอียดให้มันคลุกเคล้าให้เข้ากันที่มันยังเป็นเม็ดอยู่นะเห็นไหม
อาหารวัว
ใส่น้ำอีกหน่อย
ใส่ เออเอาพ่อมานี่ แล้วน่ะ เออมันกินเลยก่อน เรียบร้อย
เอาผ้าเขาไปล่างแม่แม่
เอาใส่ยกกระติกน้ำมาวางไว้นี่
เสร็จแล้วครับอาหารวัว วัวขุน
อย่าแย่ไปแย่อะไรมันวะโอ้ย
เอานอกเอา
ตัวนี้น่าจะประมาณ
น้ำอะไรก็ไม่รู้
เออ
โห
เออได้แล้วก็รู้
บอกว่า
หลายโลเลยเนี่ย
มันกินเลยถ่ายถ่ายเอาเลยมันให้มันกินน่ะ
ขายเลยมันเหมือนยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
อืม
มันกินแล้วถ่ายเลย แต่ตัวนี้มันหมดแล้วนี่ ไม่หานี่
แล้วก็สิ้นเดือนนี่ก็
เลย
วันที่หนึ่งก็ไป
นี่ตันกว่าที่เนี่ย
อืม
น้ำหนักตันกว่าเนี่ย
แต่เออ
คู่นี้แสนกว่า
โอ้ คู่นี้เขาว่าประมาณแสนกว่า
โอ้ไม่เห็นของนอกก็ทำไมบ่จักอย่างเฮ้ย เอาไป
อ่ะเอานี้ไปให้ปู่คำปอนปู่
เป็น
เออเออนั่นละเอาไป
ทรงใหญ่มาก
กระติบข้าวกระติบข้าวนี่ เอาไปบุ๊ โอ้นั่งกระติบข้าวแล้วนะ